ขอแนะนำร้านเติมเกมที่รวดเร็ว จริงใจ เติมไว ไม่จ้อจี้ ต้องร้าน Cozy Topup ร้านรับเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน กดลิงก์ใต้คลิปทักหาเพจ Facebook ของทางร้าน Cozy Topup ตอบไว เติมไว มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมจะพาน้องโจรไปแก้มือนะฮะ อยู่กับผมตูนเกมเมอร์และเนี่ย GoldAndGlory รอบนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอา อันนี้คือ Golden Key เนี่ยเราจะเอา Golden Key ไปเปิดกล่องเว้ย ไป มันต้องไม่พลาดรอบนี้ มาฮะ มอนตัวนั้น พี่ขอก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ปล่อยพิษฮะ นี่แน่ นี่แน่ สายนี้มันเถื่อนจัดจริงว่ะ นะ ใครเล่นโจรนี่ผมแนะนำเลยว่าสายนี้มันตึงจริง นะ แต่อันดับแรกต้องหา กล่องสมบัติก่อน กล่องสีทองเนี่ย เรานี่พลาดมาหลายแล้ว พลาดมาหลายคลิปแล้ว เออ เราต้องขึ้น top เราต้องขึ้น top ฮะ top แห่งการ loot เก็บมาให้หมด เรา โอ้โห เอาของมาทิ้งกี่รอบแล้วไม่รู้ <laughs> เราต้องเอาของกลับไปบ้างแล้วนะ ทิ้งจนไม่เหลือเงินแล้วอะ ตอนนี้ผมต้องจริงขายของอะไรออกไปก่อนบ้างแหละ ไม่งั้นเนี่ยไม่มีเงินใช้เลยอะ เฮ้ยนี่ของน้ำเงินมา เออ เอาไปก่อน เอาไปก่อน ย่อย่อย่อ ข้างบนมีหนามอะ อุ้ย ย่อกูยังโดนอีกอะ อันนึงอันนึง ไปตู้ข้างล่าง ไปตู้ข้างล่าง มานี่ นี่ฮะ คุ้มอย่างเงี้ยคุ้มเลย นี่อย่างงี้คุ้มเลย คุ้มเลย เป็นไงล่ะ ติดพิษกันหมด เป็นไงล่ะ ต้องใช้เยอะด้วยเนี่ย โอเค นี่ของคราฟทั้งนั้นนะ โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณสำหรับการโดเนทเลือด <laughs> ของต้องใช้ทั้งนั้น ที่ข้างบนมีสีน้ำเงินผมไม่ได้เก็บได้ไงวะ เออ ผมเห็นออร่าเมื่อกี้ผมเห็นออร่า นั่นน่ะ หรือว่าคน อุ้ย คนอื่นมันมาเอา มันไม่ใช่คนอื่นหรอก มันคือโดนหนามแทงตาย อืม เร็วเร็วเร็ว ไม่งั้นจะไม่ใช่แค่มันละ หิวแป๊บ อ่ะ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา อืมล้มไป โอเค โอเคล้มไปตานายแล้วเพื่อนปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บโอ้โหไม่โดน นี่ไงติดขี้ติดขี้เออติดขี้ เฮ้ยมีคนมามีคนมา สวัสดีเพื่อน นี่ไงเพื่อน โอ้โหอาวุธในอาวุธในยาวว่ะอาวุธในยาวว่ะ เอออาวุธในยาวว่ะ นี่ไงเพื่อนนี่ไงหมุนเขาหมุนเขาหมุน โอ้ เกือบไปละ เกือบไปละ หิวแป๊บ <laughs> คือนายก็ตึงเกินอ่ะ เออคือนายตึงเกินว่ะ ของที่นายพกมาเดี๋ยวเราพกกลับไปให้ ขอบคุณมากขอบคุณมากเออพกมาสักไกลนะเราอ่ะอ๋อนี่พกไม่ได้นะไม่เอาไม่เอา หิวแป๊บ โอเค ได้จานมาใบหนึ่งอืม หิวอีกหิวอีก มีแต่มอนตรงนี้นะฮะ มาแล้ว หุ้ย เหมือนจะยังไม่เหมือนจะไม่เคยมีอ่ะ งั้นต้องต้องว่ะ ต้องต้องต้องไปด้วย ผมว่าเป็นสมบัติที่ผมยังไม่เคยได้ว่ะชิ้นเนี้ย อืม มันต้องไปทางนี้ละ ฮิวก่อนนะ เลือดเต็ม ปลอดภัยกว่า โอ้ย แล้วข้างล่างมี กับดัก โอ้ย เออ อืม เล็งไม่แม่นไปด้วย <laughs> จะแทงนกแทงไม่โดน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็มองว่าโดโดของแล้วก็ นี่นี่นี่อย่างนี้ได้อย่างนี้เลื่อนนี่ เลื่อนนี่ขึ้น เลื่อนนี่ขึ้นแล้วเก็บนี่มาพอดีเป๊ะ นี่คือพอดีเป๊ะฮะ นี่เราเอาเลือดก่อนเลือดฟรี ไหนๆก็ลดนิดเดียวก็ไม่เป็นไรเอาไปก่อนฮะ โอ้โหเรามีรองเท้า speed อัด boost ก่อนอัด boost ไป วิ่งเร็วฮะวิ่งเร็ว เราเจอแบบ warrior นี่คือถือว่างานหนักเหมือนกันนะเพราะว่าดาบเราสั้นไง ดาบเขายาวฮะ เออดาบเขายาวไม่ว่าอืมดาบเขายาวไม่ว่า เฮ้ยมีคนมีคน นี่ไง งงไงงงไง สวัสดี นายหิวไม่ทันหรอก เออ เฮ้ยหนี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  อ้าวติดพิษตาย <laughs> โอ้เก็บของก่อน โดของแป๊บ ชุดนายมีชุดดีๆป่ะ ชุดโจรโอ้ขอบคุณมากทิ้งเลยนี่ทิ้ง โอ้ยต้องการแบบต้องการเลยอันเนี้ย ไม่ต้องการเลยอ่ะเออของสำรองโอ้โหชุดดีๆทั้งนั้นเลยนี่ว่ะ ขอขอขอ ขอคือขอเลยอ่ะอันเนี้ยแบบขอเลยอ่ะ โอ้ถุงมืออีก อิ่มโอ้โหนี่ก็ขอ โอ้โห ขอบคุณมากขอบคุณมากคุณโจร คุณพกของมาให้เราได้ดีมาก เดี๋ยวไปเอาชุดไอ้คนนั้นก่อน โดของมีป่ะของให้ดีอ่ะ มีแค่เนี้ยนะ มันเสียเวลาผมเนี่ยโอ้โหตีกับคุณตั้งนานคุณพกมาแค่เนี้ย ก็รบกวน เปิดทางได้ไหม โอเค ข้างหลังเข้าไงวะทุกคน คือใครเข้าเป็นบ้างอะ บอกผมหน่อยสิผมอยากเข้าได้บ้างวะเอ้ยนี่วะ เข้าไงวะน่ะ คือแล้วผมเอากุญแจมาไงประเด็นอะ หรือว่ามันอยู่ตรงรูปปั้นวะ เป็นไปได้ปะ ไม่ใช่เว้ย คิดเยอะไปนะเราน่าจะคิด <laughs> ผมว่าเราคิดเยอะไปเอาคนนี้ก่อนเรามีที่ฮิวทุกอย่าง ของดีๆป่ะ ไม่ดี เออผมอยากได้ของข้างหลังเขาว่าทำไงดีอะ โอ้เชิงเทียน การเก็บเลือดเก็บเลือดก่อน แม่ต้องไปหากล่องกันหน้าว่ากล่องนี้ใช้ไม่ได้ว่ะ ไม่ใช้ไม่ได้เราเอาไม่ได้ฮะเอาไม่ได้เพราะอะไรเพราะเอาไม่เป็นฮะอืม กรรมของกูแท้ๆ แล้วไปไงวะเนี่ย อืม ทางนี้เหรอ ลอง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 อายต้องตรงนี้แล้วขึ้นนี่ปะ มีมอนลุกมีมอนลุก มีมอนลุก โอ้ อันติพอดีแล้ว นั่นพอดีว่ะอืมนี่ผมไม่เอาละเก็บนี่ไปต้องใช้ฮะของต้องใช้เยอะ ไปต่อฮะแล้วพอเล่นสายนี้คือเดือดจัดอะผมอะ คือการเป็นคนเดือดจัดตอนนี้ นั่นแน่ ไป อืม ล้มไปหนึ่ง ล้มไปหนึ่ง ไม่ดี เรียบร้อย เรียบร้อย ล้มไปอีกหนึ่ง ไม่ดี ไม่มีดีๆเลยว่ะ นี่แน่ อืม ต้องแบบเคลียร์มอนแบบตึงจัดอะสายเนี้ย เออ เล่นตึงจัดด้วยที่ข้างหน้ามันมี ห้องบอส ผมออกนี่แล้วออกซ้ายแล้วกันนะ เผื่อได้ซัดบอสแล้วว่ะ โอ้โห ซัดบอสแล้วเหรอ มาแบบคนห้าว สองพันยี่สิบห้าอีกแล้ว โอ้โห เสียดายว่ะ อยากซัดบอสว่ะ นะ ผมอยากซัดบอสจังเลย เอาไปนี่แล้วนะ เผื่อเจอกล่องสมบัติ มี bandage แจกปะ คือในกล่องเนี่ย นอกจากขยะแล้วขอ bandage ได้ปะ จะมีความสุขกว่าเยอะเลย ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียง อืม ล้มไปซะ โอเคงี้ อืม ไม่เอาแล้วกัน เปิดประตูฮะ เราหมดแล้ววะ ต้องออกแล้ววะ เอาลุกขึ้นมาเพื่อน อ่า ขอหน่อยแล้วกัน ขอหน่อย เออ ปิดฉากก่อนจบ เฮ้ย มีทางลัด มีทางลัด มีทางลับ อย่างนั้นแปลว่าอะไรฮะ มันอาจจะมีสมบัติหรือเปล่า เช็คแป๊บ เช็คแป๊บ มีไง ขอของดีหน่อยฮะ มีของดีทิ้งเลย <laughs> พอมีของดีทิ้งเลยฮะ ไม่ผมว่าผมอย่างนี้ดีกว่า ผมไม่เอาอันนี้ละ แล้วผมเอาอันนี้คืนมาดีกว่า เออ ไป ในเวลาออกไม่เจอกล่องทองนะ ผมไม่เจอกล่องทองดังนั้นเราออกได้เลย แทงเข้าไป รอบนี้เรียกว่ากินอิ่มนะกินอิ่มเพื่อทองคำ โอ้โหได้ God ได้ Gold Rush Tycoon นะได้ God of War คือสังหารไปสามเนี่ยมี Full Fire Power มี Lord of the Realm มี Payday ก็คือหลบหนีสำเร็จด้วยแล้วก็ Lone Ranger นะไม่ได้ช่วยอ๋อคือไม่ assist นั่นเองเพราะว่าเราเล่นคนเดียวนะ คลิปวันนี้น่าจะประมาณนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม